บอกว่าตัวเองเป็นมุสลิมอย่าไปว่าเขาเขาก็มีความดีเขาก็เท่ากับเราเป็นมุสลิมเท่ากับเราไม่ละหมาดกับคนละหมาดเท่ากันเหรอให้รู้ไว้เลยนะว่าคนที่หวังที่จะถูกชื่นชมก็คือคนที่หวังที่จะทำอามัลอิบาดะห์เพื่อการตออะห์ต่อพระองค์หวังความดีหวังที่พระองค์จะทรงตอบรับการเตาบะห์ส่วนความหวังที่ไม่มีการปฏิบัติอะไรเลยดังนี้เป็นความหวังที่น่าตำหนิหวังอย่างเดียวมันมีเขาเรียกมุรญิอะห์ในประเทศสังคมไทยน่าจะมีนะมันคือเชื้อหนึ่งมุรญิอะห์ก็คือคล้ายๆกับเสรีนิยมไอเสรีนิยมลิเบอรัลคุณทำไปเลยศาสนาอยู่แค่ใจเคยเห็นสัมภาษณ์ของผู้หญิงอะนะตุรกีเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็เป็นมุสลิมนะละหมาดไม่ได้ละหมาดไม่คุมหัวด้วยไม่อะไรเลยมันอยู่แค่ใจนี่แหละมุรญิอะห์น่าตำหนิคือหวังอย่างเดียวแต่ไม่ทำอิบาดะห์อะไรเลยบอกว่าตัวเองเป็นมุสลิมอย่าไปว่าเขาเขาก็มีความดีเขาก็เท่ากับเราเป็นมุสลิมเท่ากับเราไม่ละหมาดกับคนละหมาดเท่ากันเหรอไม่เท่าแล้วเนี่ยแหละและสังคมไทยเป็นอย่างนี้จริงๆนะเป็นมุสลิมแบบมุรญิอะห์มุรญิอะห์ก็คือค่อนข้างหวังสูงอะเออเดี๋ยวอัลเลาะห์เขาให้อภัยอย่าไปว่าเขาเลยเป็นไหมเคยเจอผมเองก็เคยเจออย่าไปว่าเขาเลยละหมาดเขาละหมาดไม่ได้เขาละหมาดไม่เป็นไปสอนอย่าไปว่าเขาเลยปล่อยเขาไปพังหมดเลยและสังคมมุสลิมในประเทศไทยมีเชื้อนี้อยู่นะและโดยเฉพาะกลุ่มอาชาอิเราะห์ก็มีเชื้อของมุรญิอะห์ด้วยในประเทศไทยเนี่ยเยอะหวังอย่างเดียวแต่ไม่ทำหรือทำอย่างเดียวบิดอะห์